You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
โอเคสวัสดีครับคุณบอม
โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับทาง บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยเรานะครับได้รับเกียรตินะครับจากทางคุณโบ๊ทพัชระนะครับอารยะภากุลนะครับซึ่งท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.บลูบิคกรุ๊ปนะครับซึ่งวันนี้ท่านจะมาให้ มุมมองนะครับรวมถึงความรู้นะครับสำหรับในบริษัทและในอุตสาหกรรมซึ่งผมก็ต้องบอกว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะพอรู้จักชื่อบริษัทนี้ดีนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้รู้จริงนะครับว่าบริษัทเนี่ยเขาประกอบธุรกิจอะไรนะครับและเขามีศักยภาพในการเติบโตอะไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยได้รับเกียรติจากทางคุณโบ๊ทนะครับเข้ามาแชร์มุมมองกันนะครับเดี๋ยวเชิญทีมงานเชิญคุณโบ๊ทเข้ามาเลยครับ
สวัสดีครับคุณบอม
สวัสดีครับคุณโบ๊ท
ครับ
สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับนะครับก็จริงๆเราสองคนก็เคยคุยกันประมาณปีที่แล้วนะครับเวลาผ่านไปเร็วมากท่ามกลางโควิดนะครับ
ใช่ครับ เร็วมากครับ ยังเล่าให้คุณบอมฟังอยู่เลยตอนนั้นว่าเรามีแผนจะเข้าตลาดตอนนั้น
โอเค เร็วมากนะตอนแรกผมฟังผมยังไม่คิดเลยว่ามันจะเร็วขนาดนี้นะครับหรือว่าโควิดอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เวลามันเดินเร็วมากนะครับโอเคครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคุณโบ๊ทเดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับให้คุณโบ๊ทเนี่ยได้แชร์มุมมองของ Bluebik ให้กับนักลงทุนฟังทั้งในเชิงของ ภาพรวมของอุตสาหกรรมที่อยู่นะครับแล้วก็บริษัท Bluebik อยู่ตรงไหนของอุตสาหกรรมนะครับเชิญเลยครับ
ได้ครับก็ในภาพรวมของอุตสาหกรรมนะครับสิ่งที่ Bluebik เราทำอยู่ในอุตสาหกรรมที่เราเรียกว่า Digital Transformation นะครับซึ่งพูดง่ายๆก็คือการที่เรานำเรื่องของดิจิทัลเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเข้าไปปรับตัว business model เข้าไปปรับวิธีการทำธุรกิจของบริษัทต่างๆนะครับที่เราดำเนินธุรกิจกันอยู่เนี่ยให้มีผลกำไรมากขึ้นให้มีการเติบโตมากขึ้นอันนี้คือ essence ของสิ่งที่เราทำนะครับในฐานะที่ปรึกษาซึ่งตลาด Digital Transformation เนี่ยถ้าทุกคนก็คงจะทราบดีว่า Digital Transformation เป็น Mega Trend ตอนนี้คือทุกธุรกิจอะทุกคนจะต้องใช้ดิจิทัลในการขับเคลื่อนตัวธุรกิจนะครับเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยเราเริ่มสูงขึ้นแล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงไปรวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่มีเทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะ drive ให้เกิดเทคโนโลยีถัดมาด้วยอย่างเช่นพอเรามีเรื่อง ไอ โอ ที นะครับก็ทำให้เกิดเรื่อง Big Data ตามมาเพราะว่าตัว ไอ โอ ที มัน generate data เยอะนะครับจาก Data ก็ไป drive เรื่องของ เอ ไอ นะครับและจากทุกอันเนี่ยมันก็จะไป drive เรื่องของ Cloud Computing เพราะว่าเราเองก็อาจจะไม่มีเวลาไปนั่งสร้าง Data Center เองก็ต้องไปใช้เทคโนโลยีที่เป็น Cloud เพื่อที่จะ scale ได้เร็วพวกนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของอุตสาหกรรมในการเปลี่ยนวิธีการเนี่ยการทำงานในรูปแบบเดิมเนี่ยให้เป็นรูปแบบที่เป็นดิจิตอลมากขึ้นแล้วเราก็เห็นการเติบโตของอุตสาหกรรมเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นระดับ Double Digit ในระดับโลกเนี่ยนะครับแล้วก็สิ่งที่ Bluebik ทำเนี่ยเราเป็นที่ปรึกษา ที่เข้าไปช่วยนะครับลูกค้าตั้งแต่ในการวางกลยุทธ์นะครับว่าตัวธุรกิจเนี่ยต้องมีการปรับเปลี่ยนยังไงในโลกของดิจิทัลนะครับไปจนถึงเรื่องของการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้เลือกวิธีการที่ดีที่สุดนะครับที่เป็น best practice นะครับแล้วก็เอาเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามา implement ให้กับทางฝั่งของลูกค้ารวมไปถึงเรื่องของ deep tech นะครับ deep tech ในที่นี้ก็อาจจะเป็นพวก เอ ไอ blockchain ก็ว่าไปนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเราก็มีทีมงานในการช่วยบริหารจัดการโครงการที่เป็น transformation ด้วยในการที่จะช่วยทำให้ไอโครงการต่างๆที่มีความซับซ้อนสูงเนี่ยแล้วก็มี budget เยอะมีความเสี่ยงเนี่ยนะครับสามารถ execute ไปได้ตามเวลาแล้วก็ตาม budget ตามคุณภาพที่วางไว้นะครับก็จะเป็นการช่วยเหลือนะครับเปรียบเสมือนกับเป็นโค้ชนักกีฬาให้กับทางบริษัทถ้าเราเปรียบบริษัทเหมือนนักกีฬาที่กำลังจะไปแข่งโอลิมปิกเนี่ยทางทาง Bluebik เราก็เหมือนเป็นทีมโค้ชนะครับก็จะมีทั้งคนที่ช่วยเรื่องของร่างกายเรื่องของโภชนาการเรื่องของจิตวิทยาพวกเนี้ยเป็นลักษณะคล้ายๆกันเราก็เข้าไปช่วยทางบริษัทต่างๆที่เป็นโดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่นะครับในการทำ Digital Transformation แบบครบวงจรครับ
ครับ อย่างนี้ถ้าจะให้คุณโบ๊ทลองอธิบายเพิ่มเติมเอาแต่เราต้องบอกกับคุณก่อนครับว่าเราอาจจะสามารถพูดได้เฉพาะที่ข้อมูลที่มันอยู่ใน filing นะครับ อยากให้คุณโบ๊ทลองแชร์เพิ่มเติมให้กับนักลงทุนนิดนึงครับว่าบริษัทที่เราสามารถเปิดเผยได้ที่เราไปเข้าไปช่วยเขาทำเนี่ยเป็น
ครับ
consult ของเขาเนี่ยนะครับมีบริษัทไหนที่พอพูดได้บ้างไหมครับ
ครับจริงๆอาจจะเล่าเป็นอุตสาหกรรมก็ได้ครับว่าทาง Bluebik เนี่ยเราก็ทำงานกับธนาคารนะครับขนาดใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยก็หลากหลายธนาคารเลยนะครับอุตสาหกรรมหนึ่งที่เราเข้าไปช่วยให้คำปรึกษาแล้วก็เข้าไปช่วยในการ implement ตัวเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นอุตสาหกรรมธนาคารอุตสาหกรรมประกันภัยก็มีหลายเจ้านะครับที่เราเองเนี่ยเข้าไปช่วยนะครับในการปรับปรุงตั้งแต่ตัว strategy ลงมาจนถึงการเอา deep tech ต่างๆเช่น เอ ไอ เนี่ยเข้าไปใช้นะครับโทรคมนาคมก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นพวก retail นะครับ retail ในที่นี้ก็อาจจะเป็นทั้งห้างสรรพสินค้าทั้ง พวก chain ร้านอาหารนะครับ เอฟ เอ็ม ซี จี แล้วก็อื่นๆนะครับอย่างพวกอย่างล่าสุดที่เรามีการร่วมทุนก็ทางบริษัท โอ อาร์ ใช่ไหมครับซึ่งก็เป็น retail นะครับในเครือของปตทเนี่ยเราก็เนื่องจากเป็นลูกค้าเรามานานเนี่ยเราก็มีการร่วมทุนตั้งบริษัทขึ้นมาใหม่ด้วยชื่อว่า Orbit Digital นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่ม operate แล้วด้วยลูกค้าเราส่วนใหญ่ก็จะเป็น บริษัทขนาดใหญ่นะครับเป็นเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยประมาณนี้ครับ
อืมครับ เอ๊ะ ก็ดูเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับอ่าทีนี้เนี่ยอ่าอยากสอบถามทางคุณโบ๊ทเพิ่มเติมว่าเข้าใจว่าในธุรกิจนี้เนี่ยก็เราก็มีคู่แข่งทั้งในส่วนของ
ครับผม
ต่างประเทศแล้วก็ในส่วนของในประเทศนะครับอ่าอยากให้คุณโบ๊ทอ่าช่วยอ่าอธิบายในส่วนของจุดแข็งของเรานะครับแล้วก็จุดอ่อนของเราเนี่ยตรงนี้เนี่ยของเราอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงคู่แข่งที่ทำเรื่อง Digital Transformation Consulting เนี่ยให้คำปรึกษาด้าน Digital Transformation เนี่ย ส่วนใหญ่จะต้องบอกว่าเป็นบริษัทต่างชาตินะครับอาจจะไม่ใช่บริษัทไทย เนื่องจากว่าในตลาด Digital Transformation เนี่ยมีบริษัทหลากหลายรูปแบบ บริษัทในส่วนใหญ่ที่เป็น local เนี่ยรวมถึงบริษัทที่ listed ด้วยเนี่ยในตลาดหลักทรัพย์ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของ เอส ไอ หรือว่า System Integrator นะครับซึ่งก็จะเป็นลักษณะที่เข้าไปช่วยในการ implement ระบบตามคำสั่งนะครับตามรูปแบบที่ถูกวางไว้แล้ว อย่างเช่น ระบบ ซี อาร์ เอ็ม ระบบ อี อาร์ พี ระบบต่างๆนะครับหรือว่าเป็นการเข้าไปขายฮาร์ดแวร์ไปขายซอฟต์แวร์ต่างๆพวกนี้อันนี้เราเรียกว่าเป็น System Integrator ถ้าเปรียบเทียบในอุตสาหกรรมที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะเหมือนกับผู้รับเหมานะครับก็คือเข้าไปช่วยในการสร้างตามแบบที่วางไว้นะครับแต่ว่าบริษัทที่เป็นที่ปรึกษาจริงๆที่ช่วยตั้งแต่เรื่องของการวางแผน strategy คำนวณเรื่อง feasibility ดูผลกระทบทางเชิงเศรษฐศาสตร์ ไปจนถึงเรื่องของการปรับ operating model แล้วก็การหาเทคโนโลยีที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยเข้ามา tailor made แล้วใช้กับเคสต่างๆ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทที่เป็น consulting firm ต่างชาติที่เราอาจจะได้ยินชื่อกันหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็จะมีทั้งบริษัทที่เป็นระดับของ strategy consulting เพียวๆเลยเนี่ยที่ก็จะเป็นชื่อดังๆ มากๆ กับบริษัทที่ทำ end to end มากขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็มีบริษัทที่เป็น tech consulting บริษัทที่เป็น big four ต่างๆ พวกนี้นะครับก็อยู่ในตลาดของ consulting ซึ่งก็ถือว่าเป็นคู่แข่งนะครับ เป็นคนที่อยู่ร่วม industry เดียวกับทาง Bluebik เราก็มีการแข่งขันร่วมกับบริษัทต่างชาติต่างๆ เหล่านี้อยู่โดยตลอดนะครับ โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยการแข่งขันของเราเราก็คิดว่าส่วนหนึ่งที่เราแข่งขันได้ดีเนี่ยเพราะว่าบุคลากรของเรารวมถึงตัว co-founder และ management ทุกคนเนี่ยก็ผ่านงานกับบริษัท consulting firm ชั้นนำของโลกเนี่ยมาทั้งนั้นเลยนะครับแล้วเราก็มารวมตัวกัน แล้วก็สามารถที่จะรวมทีม แล้วก็ดึงดูดคนที่มีประสบการณ์นะครับในระดับของ global scale เนี่ยเข้ามารวมทำงานกันได้นะครับแต่ว่าจุดที่เราเด่นและแตกต่างเนี่ยผมก็มองว่ามีหลายจุดอยู่เช่นกัน ตั้งแต่จุดแรกที่วิธีการทำงานของทาง Bluebik เนี่ยเราก็จะหา positioning ของเราที่ชัดเจนว่าเราอยากทำงานในเชิงกลยุทธ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีทีมกลยุทธ์ที่แข็งแรง แต่เรามีทีม tech ที่สามารถ implement ได้ด้วย ถ้าเทียบกับใน global scale เนี่ยเราก็เหมือนจะไป mix เรามีคนที่ mix มาจากตั้งแต่คนที่เป็นมาจากบริษัท strategy house เนี่ยครับมาถึงคนที่ทำเรื่องของ tech consulting เนี่ยมารวมตัวกัน วิธีการลักษณะเนี่ยที่เราเอาเรื่องของ strategy มารวมกับ tech เนี่ยในมุมนี้อาจจะยังไม่มีใครที่เน้นใน segment นี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราจะเน้นใน segment นี้ ซึ่งจริงๆแล้วการที่เราเน้นอย่างเงี้ย การทำงานในแต่ละโปรเจกต์โดยทั่วๆไปเนี่ยเราอาจจะต้องใส่ความ ใส่ใจมากเป็นพิเศษ เพราะว่าต้องมีการ craft strategy ที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละรายนะครับแต่เรายังสามารถที่จะ main ต้นทุน maintain ต้นทุนของเราเนี่ยได้ดี เพราะว่าเราต่างกับบริษัทต่างชาติตรงที่ว่าเราเองเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องส่งพวกค่า management fee license fee เนี่ยกลับไปให้ headquarter นะครับก็ทำให้จริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนของเราที่อาจจะเพิ่มขึ้นมาจากการที่เรา craft ตัว strategy ให้กับแต่ละที่แล้วถึงจะไปทำ implementation เนี่ยมันก็ถูก offset ไป ด้วยส่วนที่เราไม่จำเป็นจะต้องส่งไปให้กับทางต่างประเทศนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งไอ้จุดหนึ่งก็คือผมมองว่าในเชิงของบุคลากรเนี่ยเราไม่ได้มีแค่คนที่มาจากบริษัท consulting firm แต่ว่าอย่างกรรมการของเราผู้บริหารของเรานะครับหลายๆท่านถ้าหลายๆท่านได้ติดตามดูก็จะเห็นได้ว่าเราก็มีผู้บริหารระดับสูงจากองค์กรชั้นนำเนี่ยมารวมตัวกันอยู่ในบริษัทด้วยนะครับซึ่งแปลว่าจริงการให้คำปรึกษาเนี่ยเราก็จะมีจุดเด่นตรงที่ว่าเรามีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญรู้จริงเคยบริหารองค์กรระดับสูงมานะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ยมาช่วยเป็นโค้ชมาช่วย advice ตัวโครงการต่างๆของเราด้วยนะครับซึ่งก็ทำให้ตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้เราก็แตกต่างไปอีกส่วนหนึ่งแล้วผมก็มองว่าอีกส่วนหนึ่งที่ที่แตกต่างเช่นกันก็คือว่า Bluebik เนี่ยเราไม่ได้มีข้อจำกัดแต่การให้เข้าไปให้แค่คำปรึกษาแต่ว่าอย่างล่าสุดเราก็มีเคสอย่างที่บอกว่าเราร่วมลงทุนพร้อมกับลูกค้าด้วยถ้าเราเห็นว่าโอกาสเนี่ยมาถึงนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรามีความแตกต่างกับบริษัทที่ปรึกษาทั่วๆไปนะครับ
ครับ โอเคอันนั้นก็คือภาพรวมของอุตสาหกรรมแล้วก็จุดยืนของทาง Bluebik นะครับ
ครับผม
คำถามคุณโบ๊ทคำถามถัดมานะครับต้องบอกว่าคือธุรกิจนี้นะครับผมว่า key success เลยเนี่ยนะครับนั่นก็คือเรื่องของตัวบุคลากร นะครับแล้วก็อาจจะพูดถึงเรื่องของ
ครับ
connection ที่เข้าไป bid งานนะครับความสัมพันธ์ต่างๆของทางผู้บริหารกับบริษัทต่างๆเนี่ยนะครับ คุณโบ๊ทมีพอแชร์กับนักลงทุนได้ไหมครับเนื่องจากธุรกิจนี้ก็ปัจจุบันตอนนี้ก็จะเห็นหลายๆบริษัทเนี่ยเริ่มมาโฟกัสกับเรื่องของตัว Tech Consult เยอะขึ้นเนี่ยนะครับเรามีจุดเด่นในการดึง คนต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในบริษัทเราอย่างไรแล้วรั้งเขาไว้อย่างไรครับ
ครับ ผมว่าจุดเด่นที่เราสามารถที่ attract talent เข้ามาได้เนี่ยก็มีหลายจุดตั้งแต่เรื่องของ positioning ของเราที่ชัดเจนในการนำ strategy กับเทคโนโลยีเนี่ยมาประกอบกันนะครับซึ่งก็ทำให้ talent หลายๆประเภทเนี่ยที่เขาอาจจะมีความสนใจเช่นคนที่สนใจ tech มาแต่ก่อนเนี่ยแล้วเขาอยากจะเข้าใจว่าเอ๊ะถ้าเราต้องมีการ shape strategy ไปด้วยเนี่ยนะครับต้องคิดยังไงอันนี้คนก็อาจจะอยากที่จะเข้ามาทำงานกับเรานะครับซึ่งก็จะมีความแตกต่างกับบริษัท consulting firm อื่นๆหรือว่าคนที่อยู่ในสาย strategy ที่อยากที่จะลงไปใน tech ในเรื่องของ tech deep deep เลยไปจนถึงเรื่องของพวก เอ ไอ blockchain ต่างๆเนี่ยนะครับก็อาจจะมีความสนใจที่อยากจะมาทำงานกับเรารวมถึงการที่เราได้ทำงานกับหลากหลาย industry ตรงนี้ก็เป็นแรงดึงดูดให้คนเนี่ยเข้ามานะครับแต่ว่าก็มีอีกหลายจุดนะครับที่ที่สามารถที่จะทำให้ attract คนเข้ามาได้เรื่อง talent ที่เป็นทั้ง top management ทั้ง board เนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อย่างที่ได้เรียนไปว่าเราก็มีบอร์ดหลายๆท่านนะครับที่เป็นที่รู้จักเลยนะครับในแวดวงของทั้ง strategy และทั้งเทคโนโลยีนะครับแล้วเราเองเนี่ยก็ยังมีเรื่องของตัว employee activity ต่างๆ citizenship ต่างๆนะครับซึ่งทำให้ตัวบริษัทเนี่ยเรามีความเหนียวแน่นกันมากในการ retain ตัวพนักงานเพราะว่าเราเนี่ยทำตั้งแต่เรื่องของการ develop skill การสร้าง employee engagement นะครับแล้วเราก็มีการวาง career path ให้กับพนักงานเนี่ยเป็นอย่างดีเพราะว่าตัวบริษัทเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าโชคดีเรามีการเติบโตที่สูงด้วยพนักงานหลายๆคนเนี่ยเข้ามาอยู่กับเราก็สามารถที่จะเติบโตได้สูงกว่าการที่อยู่บริษัทที่ เติบโตช้ากว่าเรานะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นแรงดึงดูดและเป็น retention ชั้นดีแต่ในอนาคตเนี่ยเรายังมีอีกหลายสิ่งที่เรากำลังมีการเตรียมตัว วางแผนกันไว้อีกนะครับในการปรับเรื่องของ incentive ในการทำให้ตัวบริษัทเนี่ยสามารถที่จะ retain โดยเฉพาะตัว top management เนี่ยได้ในระยะยาวนะครับเรื่องของการวางเรื่อง stock option vesting อะไรต่างๆ ซึ่งนี้ก็เป็นแผนในอนาคตต่อไปนะครับ
ครับเพราะว่าจริงๆปัจจุบันตอนนี้ต้องบอกว่าเราเห็นหลายบริษัทนะครับอาจจะไม่ไม่ใช่บริษัท consult tech tech consult นะครับก็คือเอ่อพอเวลาคนเนี่ยย้ายบริษัทเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเอาลูกค้าติดมือออกไปด้วยนะครับเราจะเห็นได้เยอะมากเลยแม้แม้กระทั่ง
ครับ
อาร์ เอ็ม ของแบงค์เนี่ยที่มีลูกค้าติดมือมาอะไรอย่างเงี้ยครับคุณโบ๊ทมีความกังวลเรื่องนี้ไหมครับ
ครับ ผมคิดว่าผมไม่ได้กังวลมากต้องถามว่าจริงๆแล้วเรื่องการที่เขาดึงลูกค้าออกไปเนี่ยมันส่งผลให้เห็นว่าจริงๆแล้วบริษัทอื่นสามารถ service ได้ในลักษณะเดียวกันแต่ว่าสิ่งที่ทาง Bluebik ทำเนี่ยเราพยายามที่จะหา positioning ที่มีความแตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ relationship เวลาเอาไปแล้วเนี่ยนะครับแต่ไม่สามารถที่จะ execute งานได้สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้สามารถที่จะ add value ให้กับองค์กรของลูกค้าได้แท้จริงนะครับแต่ว่าสิ่งที่ Bluebik เป็นในวันนี้ผมว่าส่วนผสมของ top management ของคนและ know how ที่เราสั่งสมมาตรงนี้มันเป็น competitive advantage นะครับเราทำเคสเราทำ strategy ให้กับองค์กรชั้นนำเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยเนี่ยหลากหลาย industry มากๆนะครับและทำให้ตรงนี้เรามี know how ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็เราเองก็มีส่วนผสมที่อย่างที่บอกทั้งในมุมของ strategy ในมุมของ พี เอ็ม โอ Program Program Management Office ในมุมของ Tech และรวมไปถึงเรื่องของ Deep Tech เนี่ยซึ่งส่วนผสมตรงนี้เนี่ยถ้าไปที่บริษัทอื่นก็อาจจะไม่ได้สามารถที่จะ build business ได้ในลักษณะเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็มองว่าเราก็ยังมีความได้เปรียบอยู่แม้แม้ว่าอาจจะมีบางคนที่อาจจะต้องออกไปจากบริษัทบ้างเป็นเรื่องปกติของธุรกิจนะครับตรงนี้เรายังสามารถที่จะรับได้อยู่ครับ
โอเคครับ
ครับ อ่าต่อไปนะครับอยากทราบว่าในส่วนของ Backlog นะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีงาน Backlog อยู่กี่ประเภทนะครับแล้วก็ในแง่ของงานแต่ละประเภทเนี่ยอัตราการทำกำไรเนี่ยต่างกันยังไงบ้างครับ
ครับ ทุกวันนี้ในเชิงของ Backlog เนี่ยเราก็มีครบในทุก Service ที่เราทำนะครับซึ่ง Service ที่เราทำก็เมื่อกี้ไล่ให้ฟังรอบหนึ่งก็จะมีตั้งแต่เรื่องของ Management Consulting นะครับในการวางกลยุทธ์วาง strategy ให้กับทางองค์กรของลูกค้านะครับเรื่องของตัว strategic พี เอ็ม โอ นะครับในการบริหารจัดการโครงการ transformation นะครับเรื่องของตัว Digital Excellence and Delivery นะครับซึ่งก็เป็นการ implement ตัวระบบเทคโนโลยีต่างๆการวาง architecture การให้คำปรึกษาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและท้ายที่สุดก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เอ ไอ Deep Tech ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการเอาพวกเทคโนโลยีที่มีความ advanced หน่อยเนี่ยเข้ามาใช้ในแง่มุมของธุรกิจนะครับซึ่งทั้งสี่อันนี้มี backlog หมดนะครับแต่ว่าตัวที่เรามี backlog เยอะหน่อยเนี่ยอาจจะเป็นตัวเรื่องของ Digital Excellence and Delivery นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเพราะว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยงาน implementation งานเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นงานที่มี scale ค่อนข้างใหญ่ นะครับแต่ว่าในงานของการวาง strategy ในงานของการ ให้คำปรึกษาเรื่องของ Deep Tech นะครับตรงนี้อาจจะเป็นสัดส่วนที่ดูแล้วเล็กหน่อยนะครับเพียงแต่ว่าผลกำไรตรงนั้นอาจจะดีกว่าเพราะฉะนั้นก็จะมีสองส่วนที่ balance กันนะครับคือตัวหนึ่งก็จะได้เป็น scale และส่วนที่เหลือเนี่ยก็อาจจะมีไซส์ของ revenue ที่เล็กกว่าแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ผสมผสานกันแล้วก็ตอบโจทย์นะครับ
ครับคุณโบ๊ทผมเข้าใจถูกไหมครับว่าสมมตินะผมขออนุญาตพูดตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถตัวเลขตัวเลขได้สมมติว่าบริษัทของคุณโบ๊ทเนี่ยมีอยู่มีพนักงานอยู่ประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับแล้วก็สมมติต่อคนเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้ประมาณสองสมมติสามล้านบาทก็คือบริษัทคุณโบ๊ทก็จะมีรายได้สามร้อยอย่างเงี้ยครับคุณโบ๊ทคิดว่าหลังจาก
ครับ ครับ ครับ
ไอ พี โอ ตรงนี้เราก็จะขยายทั้งจำนวนของคนแล้วก็ขยายทั้งพยายามจะ add value ให้ไปหา ธุรกิจที่เมื่อกี้คุณโบ๊ทพูดมาก็คือ higher margin ขึ้นไปเรื่อยเพื่อต่อยอดทั้ง P และ Q ผมเข้าใจถูกไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับก็เอ่อต้องบอกว่าเวลาเราดูจำนวนพนักงานที่สามารถ generate รายได้ได้เนี่ยก็ต้องต้องดูพนักงานที่เป็น consulting staff นะครับซึ่งก็จะใช้วิธีคำนวณง่ายๆแบบที่ทางคุณบอมพูดก็ได้นะครับว่าอาจจะอยู่ในหัวหนึ่งประมาณ สองถึงสาม ล้านอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเรื่องของอนาคตเนี่ยเราก็ต้องมีการขยายจำนวนพนักงานตรงนี้แน่นอนเพื่อที่จะตอบเรื่องของ capacity ซึ่งซึ่งตอนนี้เรามีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องมีการลงทุนนะครับในธุรกิจที่อาจจะมี margin หรือว่ามีรายได้นะครับที่สูงขึ้นเพื่อเสริมเรื่องของการเติบโตซึ่งนั่นคือสาเหตุที่ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็หวังหวังว่าจะเอาเรื่องของ ไอ พี โอ proceed เนี่ยนะครับมาลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี สร้างเป็น Digital Product ขึ้นมานะครับรวมไปถึงเรื่องของการทำ เอ็ม แอนด์ เอ Acquisition ตัวบริษัทที่มี Service ที่มีความใกล้เคียงกันมี Synergy ซึ่งกันและกันนะครับทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปตอบโจทย์ลูกค้าองค์กรเนี่ยได้แบบ end to end จริงๆเนี่ยนะครับรวมไปถึงอีกมุมนึงก็จะเป็นเรื่องของการทำ joint venture ด้วยอย่างที่เราได้ทำกับ โอ อาร์ นะครับเราก็มองว่าตรงนี้ยังมี opportunity ที่เราสามารถที่จะเติบโตไปได้อีกนะครับ
ครับ โอเคงั้นระหว่างทางตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพอพูดถึงภาพรวมไปพอสมควรแล้วนะครับผมขออนุญาตแชร์ภาพ ลักษณะตัวตัว ไอ พี โอ ให้กับผู้ฟังนิดหนึ่งกันนะครับโดยบริษัทเนี่ยนะครับจะเสนอขาย ไอ พี โอ เนี่ยนะครับในครั้งในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ticker ของเขาเนี่ยชื่อหุ้นคือ BBIK นะครับจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับโดยจะเป็นการเสนอขายหุ้นสามัญนะครับเพิ่มทุนที่ออกใหม่ทั้งหมดจำนวน ยี่สิบห้า ล้านหุ้นหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดภายหลังจากการ ไอ พี โอ นะครับโดยราคาเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ สิบแปด บาทต่อหุ้นซึ่งเพิ่งประกาศเมื่อวานตอนเย็นนะครับและช่วงระยะเวลาในการจองซื้อคือระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ กันยายนนะครับที่ปรึกษาทางการเงินนะครับก็คือบริษัท หยวนต้านะครับแล้วก็ผู้จัดการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายก็คือทาง เค เซ ของเรานะครับกับทางหยวนต้านะครับนั่นก็คือภาพรวมนะครับโอเคคุณอามีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ครับอ่างั้นอาจจะขออนุญาตถามในเรื่องของอ่าสถานการณ์โควิดนะครับว่าอ่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อบริษัทยังไงแล้วเราก็มีการปรับตัวอย่างไรบ้างครับ
ครับ ในช่วงโควิดเนี่ยต้องบอกว่าก็จะมีผลกระทบทั้งทางบวกและทางลบนะครับแน่นอนว่าในเชิงลบเนี่ยทุกคนกระทบกันหมดเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้ดีอย่างที่เคยเคยเป็นนะฮะแล้วก็เรื่องของการไปหาลูกค้าในการทำงานร่วมกับลูกค้าตรงนี้มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับก็ ตรงนี้เป็นผลกระทบในเชิงลบที่ผมเชื่อว่าทุกธุรกิจนะครับเราเราโดนกันหมด แต่ทีนี้ก็มีผลกระทบในเชิงบวกเช่นกันก็คือเรื่องของโควิดเนี่ยทำให้ภาพของดิจิทัลเนี่ยในในหลาย ๆ องค์กรเนี่ยชัดขึ้นนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ถ้าธุรกิจไม่ได้มีการวางแผนเรื่องดิจิทัลไว้เนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของการทำงาน day to day นะครับอย่างเช่นการ work from home นะครับหรือว่าการ service ลูกค้าอย่างตอนนี้ธุรกิจที่เป็น retail เนี่ยต้องมา rely บนแพลตฟอร์มพวก delivery นะครับและ e-commerce ค่อนข้างเยอะ ตรงนี้เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าคนที่มีการปรับตัวเรื่องดิจิทัลเนี่ยเขาก็จะมีความได้เปรียบนะครับในการแข่งขัน ในตลาดนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นแรงผลักดันชั้นดีเลยว่าบริษัทที่เขายังไม่ได้ transform อย่างเต็มที่นะครับเขาก็มีแรงฮึดขึ้นมาว่าจะต้องทำในช่วงนี้ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรอย่างอื่นได้นะครับ รวมไปถึงบริษัทที่มีความแข็งแรงเนี่ยเขาก็มองหาน่านน้ำใหม่ๆนะครับ อย่างธนาคารเองก็อาจจะไปทำตัว delivery platform ไปทำ business อื่นๆนะครับมากมายที่คิดว่าสามารถที่จะ เรียกลูกค้าเข้ามาผ่านแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิทัลเหล่านั้นได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นทั้งแรงลบและแรงบวกเนี่ยประสานกัน ซึ่งทาง Bluebik ของเราเองเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะใช้ประโยชน์จาก ผลกระทบในเชิงบวกเนี่ยนะครับในการ approach จำนวนลูกค้าเนี่ยมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของเชิงลบเนี่ยเรา compensate โดยการที่ตอนนี้เราสั่ง work from anywhere ทั้งหมดนะครับทั้งบริษัทแล้วก็ด้วย infrastructure ของเราที่ค่อนข้างรองรับเนี่ยจริงพนักงานหลายคนมีเวลาในการทำงานมากขึ้น เพราะว่าลดเวลาจากการที่เราต้องเดินทางนะครับ เราก็เอาตรงนั้นมาชดเชย เพื่อทำให้เราสามารถที่จะทำงานร่วมกับลูกค้าได้ดีขึ้นได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ generate output ออกมาได้เยอะขึ้น ก็ถือว่าในเชิงของผลผลกระทบทางการเงินเนี่ยเราเราคิดว่าไม่มีนะครับ ปีนี้ก็คงจะสามารถที่จะดำเนินการไปได้ตามปกตินะครับ ในเชิงของ performance ครับ
ได้ครับก็โอเคเราเดินทางมาพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับอยากฝาก คุณโบ๊ทได้ทิ้งท้ายสำหรับบริษัท Bluebik ให้กับนักลงทุนนิดนึงครับ
ครับก็บริษัท Bluebik เนี่ยเราคิดว่าเราเป็นบริษัทที่มีความเอ่อ unique นะครับมีความแตกต่างกับบริษัทอื่นๆที่อยู่ในตลาดของ Digital Transformation นะครับผมก็คิดว่าในเรื่องของตลาด Digital Transformation เนี่ยเป็น Mega Trend ที่หลายๆคนอาจจะต้องจับตามองนะครับในช่วง ห้าถึงสิบ ปีที่จะถึงนี้ เพราะว่าบริษัททุกบริษัทเนี่ยก็คงจะต้องใช้เรื่องของ Digital เนี่ยเข้ามาปรับนะครับแต่วิธีการทำงานทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เรื่องของ strategy เรื่องของ operating model ไปจนถึงการเลือกใช้เทคโนโลยีที่มันมีมีออกใหม่มาทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ Digital Transformation เนี่ยจะกลายเป็น Mega Trend นะครับของภาคธุรกิจ แล้วก็ Bluebik ก็คงจะเป็นหนึ่งในทางเลือกนะครับของทางท่านนักลงทุนหลายๆท่านนะครับ ก็อาจจะลองพิจารณาแล้วก็ศึกษาข้อมูลตรงนี้ให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ
โอเคได้เลยครับชัดเจนมากนะครับวันนี้ในนามของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางคุณโบ๊ทอารยะมากนะครับที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับบริษัท Bluebik สำหรับนักลงทุนกสิกรไทยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ